สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอลค่ำคืนในวันศุกร์นี้ก็พอมีคู่ใหญ่ให้ได้ดูกันบ้างนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับผมจะไปทางไหนกันบ้างก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่มองหาดูสถิติหรือว่าฟังบทวิเคราะห์นะครับก็ผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับแต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันหน่อยครับ เริ่มจากตัวที่ผมได้กดบินส่งให้สมาชิก VVIP ทางไลน์นะครับทีเด็ดบอล VVIP ก็จะเป็นคู่บาร์เซโลนากับนาโปลีนะครับ คู่นี้ผมเลือกให้ไปที่สกอร์สูง 2.5 คู่นี้บาร์เซโลนาชนะ 4-2 กินเต็มไปนะครับสำหรับเพื่อนๆ VVIP ที่ได้ตามคู่นี้ก็เฮงๆรับทรัพย์กันไปอีกหนึ่งวันนะครับส่วนผลฟุตบอลหน้าช่องที่ผมได้วิเคราะห์ไว้นะครับคู่แรกครับลาซิโอยิงท้ายเกมตีเสมอปอร์โต้เสมอ 2-2 คู่นี้กินครึ่งหนึ่งนะครับคู่ที่2ครับดินาโมซาเก็บเอาชนะเซบียาไป 1-0 คู่นี้เสียเต็มครับคู่ที่3ครับอาร์เซนอลยิงช่วงนาทีบาปพลิกแซงชนะวูฟไป 2-1 คู่นี้เสียครึ่งหนึ่งนะครับคู่ที่4ครับนาโปลีกับบาร์เซโลนาเป็นบาร์ซ่าชนะ 4-2 คู่นี้ใส่สกอร์สูงไป 2.5 กินเต็มครับแล้วก็คู่ที่5ครับเบติสกับเซนิตนะฮะคู่นี้เบติสไม่สามารถเอาชนะได้คู่นี้เสียเต็มนะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับผลฟุตบอลที่หน้าช่องที่ผมได้วิเคราะห์เมื่อวาน วิเคราะห์บอลวันศุกร์ที่ 25 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นะครับคู่แรกนะครับเราไปเริ่มกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอานะครับเป็นคู่ระหว่างเอซีมิลานครับเจอกับอูดิเนเซ่นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามซานซิโร่เตะกันในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเอซีมิลานนะครับภายใต้การคุมทีมของสเตฟานโน ปิโยลี่นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับวันนี้ก็จะมีอยู่3รายนะครับก็จะประกอบไปด้วยซิมอนเคียมาโกเลเซติตแล้วก็ซลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับหนึ่งรายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นอิสมาเอลเบนนาเซอร์นะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าปิโยลี่จะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับ3แนวรุกวันนี้นะครับจะใช้จูเนียร์เมเซียสบาฮิมนีอาสแล้วก็ลาฟเอลเลอานะครับหน้าเป้าวันนี้จะยังคงใช้โอลิเวียชิลูลงล่าตักไข่ในวันนี้ครับ ส่วนทีมเยือนอูดิเนเซ่นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่2รายก็จะเป็นอันโตนิโอซานตูโรกับบลัมนุยติ้งนะครับโดยวันนี้คาดว่ากุนซืออย่างแกเบลซอฟฟี่จะวางระบบ 3-5-2 นะครับตรงกลาง 3 คนนะครับวันนี้คาดว่าจะใช้โตกายอัสลานวันเลสแล้วก็ชองวิกตอร์มาเคนโกนะครับคู่หน้าวันนี้นะครับจะใช้เกราดเดลเฟลจับคู่กับเบโต้นะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับเอซีมิลานนะครับนำจ่าฝูงกัลโช่เซเรียอาอยู่ตอนนี้นะครับแข่งไปแล้ว 26 นัดชนะ 17 เสมอ 5 แพ้ไป 4 เกมยิงได้ 52 เสียไป 28 ประตูมีอยู่ 56 คะแนนครับส่วนอูดิเนเซ่อยู่อันดับที่ 14 นะครับแข่งไปแล้ว 25 นัดชนะ 6 เสมอ 10 แพ้ไป 9 เกมยิงได้ 34 เสียไป 41 ประตูมีอยู่ 28 คะแนนครับเรามาดู Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับผลงานที่เคยเจอกันนะครับนับย้อนกลับไปครับ 10 นัดหลังสุดเอซีมิลานครับเก็บชัยชนะไปได้ 4 ครั้งเสมอกันไป 4 ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งอูดิเนเซ่ครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 ครั้งครับ ฟอร์มโดยรวมของทั้ง 2 ทีมนะครับ 10 นัดหลังสุดของเอซีมิลานนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 6 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่มิลานนะครับบุกไปเสมอกับซาแลร์นิตาน่ามาด้วยสกอร์2-2 ครับส่วนอูดิเนเซ่นะครับ10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่อูดิเนเซ่เปิดบ้านเสมอกับลาซิโอมาด้วยสกอร์1-1 ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะแตกต่างกันเลยนะครับเอซีมิลานเจ้าบ้านตอนนี้นำจ่าฝูงกัลโช่เซเรียอาอยู่นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะครับมิลานเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดแล้วก็เสมอไป 2 เกม ซึ่งก่อนหน้านี้มิลานนะครับผลงานและก็ฟอร์มการเล่นค่อนข้างจะดูดีนะครับมาเกมล่าสุดมิลานมาสะดุดจากการที่ทำได้เพียงแค่เสมอกับทีมบ๊วยอย่างซาแลร์นิตาน่าซึ่งจบด้วยสกอร์2-2 นะครับทำให้มิลานเก็บได้1คะแนนจากนัดล่าสุดนะครับส่วนฝั่งอูดิเนเซ่อยู่อันดับที่ 14 นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเนี่ยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม ผลงานของอูดิเนเซ่ก็ตามทรงบอลทีมระดับกลางตารางนะครับก็ผลงานจะไม่หวือหวามากนะครับแต่ก็ 5 เกมที่ผ่านมาเป็นอูดิเนเซ่แพ้ไปแค่เกมเดียวนะครับซึ่งถ้าเทียบกันแล้วนะครับเจ้าบ้านเอซีมิลานเหนือกว่าตรงที่ฟอร์มการเล่นแล้วก็คุณภาพผู้เล่นนะครับเราไปเจาะลึกที่นักเตะ key man ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่ง เอซี มิลานนะครับ key man ของทีมก็จะเป็นสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับคาดว่าวันนี้จะไม่มีชื่อของสลาตันนะครับเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บซึ่งสลาตันในฤดูกาลนี้กดไปแล้ว 8 ประตูนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ผลงานในช่วงหลังดีเป็นอย่างมากเลยนะครับเรียกได้ว่ายิงเป็นตุงเลยนะครับสำหรับโอลิเวียชีรูนะครับผลงานในฤดูกาลนี้ยิงห่างสลาตันแค่ 1 ลูกนะครับซึ่งชิลูกดไปแล้ว 7 ประตูในฤดูกาลนี้นะครับเท่ากับลาเฟลเลอาที่ยิงไปแล้ว 7 ลูกเช่นเดียวกัน นั่นบ่งบอกถึงเอซีมิลานมีความหลากหลายในเกมรุกนะครับส่วนฝั่งอูดิเนเซ่นะครับนักเตะที่เป็น key man แล้วก็เป็นตัวสำคัญของทีมในฤดูกาลนี้ก็จะเป็นเบโต้นะครับซึ่งฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 22 นัดนะครับยิงไป 8 ประตูตามหลังมาก็คือเกราร์ดเดลเฟลนะครับที่กดไปแล้ว 7 ประตูเรียกได้ว่าคู่หูกองหน้าคู่นี้มีผลงานที่ดูดีกับต้นสังกัดเป็นอย่างมาก rate ราคาวันนี้เปิดมาที่เอซีมิลานต่ออยู่ที่ 1 ลูกนะครับซึ่ง ถ้ามองดู rate ราคานะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าราคาน่าจะไหลไปถึงลูกควบลูกครึ่งนะครับซึ่งแรงจูงใจในเกมวันนี้นะครับมิลานก็จะมีมากเพราะว่ามิลานจำเป็นที่จะต้องเก็บ 3 แต้มเพื่อหนีห่างอินเตอร์มิลานที่เตะที่หลัง ซึ่งเตะในคืนเดียวกันนี้นะครับแต่ว่ามิลานเองแข่งมากกว่าอยู่ 1 นัด ฉะนั้นยิ่งเก็บ 3 แต้มได้ก่อนก็จะไปเพิ่มความกดดันให้กับอินเตอร์ ดังนั้นครับคู่นี้นะครับด้วยแรงจูงใจของมิลานกับฟอร์มการเล่นรวมไปถึงขุมกำลังหรือว่าคุณภาพผู้เล่นของมิลานนะครับดูเหนือกว่าอย่างชัดเจนฉะนั้นมีโอกาสสูงมากที่มิลานจะเก็บ 3 แต้มในบ้านวันนี้ได้ แต่เม็ดที่ 2 วันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันหน่อยว่ามิลานจะปิดจ็อบจาก rate ราคาที่ต่อรองได้หรือเปล่านะครับฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอกัดฟันเชียร์ไปที่มิลานลุ้นเม็ด 2 ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 2 นะครับ เป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เป็นคู่ระหว่างฮอฟเฟนไฮม์ครับ เจอกับสตุ๊ตการ์ตนะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามเปเซโลอารีนานะครับ เตะกันในเวลาตี 2:30นะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านฮอฟเฟนไฮม์อยู่อันดับที่ 5 แข่งไปแล้ว 23 นัดชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ไป 8 เกม ยิงได้ 45 เสียไป 35 ประตูมีอยู่ 37 คะแนนครับ ส่วนฝั่งสตุ๊ตการ์ตอยู่อันดับที่ 17 นะครับ แข่งไปแล้ว 23 นัดชนะ 4 เสมอ 7 แพ้ไป 12 เกมยิงได้ 27 เสียไป 43 ประตูมีอยู่ 19 คะแนนครับ ผลงาน Head to Head ของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้เจอกัน เป็นฝั่งฮอฟเฟนไฮม์ครับ เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอกันไป 3 นัด แล้วก็เป็นฝั่งสตุ๊ตการ์ตครับ เก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดครับ ก็สำหรับคู่นี้เป็นคู่ VVIP ประจำวันนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่ Line @jos88 ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ QR Code นะครับ สามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อน เพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่นี้กันได้ครับ เราไปกันที่คู่ที่ 3 นะครับ เป็นศึกฟุตบอลเซกุนดาดิวิชั่นหรือฟุตบอลลาลิก้าดิวิชั่น 2 นะครับ คู่นี้ก็จะเป็นทีเด็ดฟุตบอลนอกกระแสนะครับ คู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างอัลเมเรียครับ เจอกับฟูเอนลาบราด้านะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามเดลอสคูเอกอสเมดิเตรานิออสนะครับ เตะกันในเวลาตี 3ตรงเลยนะครับเรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านอัลเมเรียอยู่อันดับที่ 2 นะครับ แข่งไปแล้ว 28 นัด ชนะ 17 เสมอ 4 แพ้ไป 7 เกม ยิงได้ 44 เสียไป 22 ประตู มีอยู่ 55 คะแนนครับ ส่วนทีมเยือนนะครับ ฟูเอนลาบราด้าอยู่บ๊วยของตารางเลยนะครับ แข่งไปแล้ว 28 นัด ชนะ 4 เสมอ 14 แพ้ไป 10 เกม ยิงได้ 22 เสียไป 33 ประตู มีอยู่ 26 คะแนนครับ ผลงาน Head to Head นะครับทั้ง 2 ทีมนี้เคยเจอกันอยู่ 5 ครั้งนะครับ เป็นฝั่งอัลเมเรียเก็บชัยชนะไปได้ 1 ครั้ง เสมอกันไป 4 ครั้งโดยที่ฟูเอนลาบาดา ไม่เคยเอาชนะได้เลยนะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง2ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านอัลเมเรียภายใต้การคุมทีมของลูบี้นะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้จะมีอยู่3รายก็จะประกอบไปด้วยควนโคเซนิโตชูมี่แล้วก็ลูคัสโรเบโตนนะครับหนึ่งรายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นมิดฟิลด์ตัวรับอย่างซีซ่านะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าอัลเมเรียจะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับโดยที่ตรงกลางนะครับจะมีตัวคุมจังหวะก็จะเป็นซามูคอสตานะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้อูมาซาติกลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับส่วนฝั่งฟูเอนลาบาดานะครับภายใต้การคุมทีมของเซกิโอเปเลเกอร์รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่2รายก็จะเป็นควนมาเมเรโลกับอเลสซานโดเวลาสโกฟาลินัสนะครับนอกนั้นเนี่ยขุมกำลังของฟูเอนลาบาดาก็อยู่กันครบเลยนะครับโดยวันนี้คาดว่า เปลิเกอร์จะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับ3แนวรุกนะครับจะใช้คาบี้ออนติเวลอสคริสโตบัลแล้วก็เปโดเลออนนะครับแล้วก็หน้าเป้าวันนี้นะครับจะใช้โมเมดโบลินีลงล่าตักข่ายแนวนี้ครับเรามาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการของเจ้าบ้านอัลเมเรียเก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 5 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่อัลเมเรียเปิดบ้านเอาชนะมิลันเดสไปได้ด้วยสกอร์2-1 ครับ ส่วนฟูเอนลาบาดา10 นัดหลังสุดในทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้ 1 นัดเสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 4 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่ฟูเอนลาบาดาเปิดบ้านเสมอกับอัลคอคอนไปด้วยสกอร์2-2 ครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่มีผลงานบนตารางคะแนนแล้วก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับเจ้าบ้านอัลเมเรียอยู่อันดับที่2นะครับมีอยู่ 55 แต้มเนี่ยตามหลังจ่าฝูงอย่างเออีบาอยู่ที่ 1 คะแนนนะครับฉะนั้นทุกเกมของอัลเมเรียถ้าหวังจะคว้าแชมป์ทุกเกมมีความหมายจริงๆซึ่งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอัลเมเรียนะครับเก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดแล้วก็แพ้ไป 2 เกมเรียกได้ว่าเกมก่อนหน้านี้ที่แพ้ไป 2 เกมก็เป็นการที่อัลเมเรียออกลูกสะดุดไปบ้างนะครับแต่ว่า 3 เกมหลังสุดเป็นอัลเมเรียเก็บชัยชนะได้ 3 เกมหลังรวดเลยนะครับซึ่งผลงานก็ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะครับส่วนฝั่งฟูเอลลาบาดานะครับอยู่อันดับที่ 20 ของตารางมีโอกาสมากที่จะตกชั้นซึ่งแข่งไปแล้ว 28 นัดมีอยู่เพียงแค่ 13 คะแนนเพียงเท่านั้นเองนะครับและฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะไปได้ 1 เสมอ 3 แล้วก็แพ้ไป 1 เกมโดยที่ 4 เกมหลังสุดนี้ฟูเอลลาบาดาไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับ สถิติอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับเจ้าบ้านอัลเมเรียยามที่ได้เล่นในบ้านนะครับผลงานในฤดูกาลนี้จาก 14 เกมนะครับชนะไปได้ถึง 10 เกมเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 เกมยิงได้ 24 เสียไป 9 ประตูจากการเล่นในบ้านเรียกได้ว่าผลงานการเล่นในบ้านของอัลเมเรียค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องเลยนะครับส่วนฝั่งฟูเอนลาบาด้านะครับฟอร์มการเล่นเป็นทีมเยือนในฤดูกาลนี้จาก 13 นัดชนะ 1 นัดนะครับเสมอ 5 แล้วก็แพ้ไปถึง 7 เกม ยิงได้ 6 ประตูนะครับ แล้วก็เสียไปถึง 17 ประตูจากการเล่นเป็นทีมเยือน เรียกได้ว่าผลงานการเล่นเป็นทีมเยือนของทีมบ๊วยอย่างฟูเอลาบาดามีผลงานค่อนข้างจะย่ำแย่เลยทีเดียว ยิ่งมาดูสถิตินะครับอัลเมเรียเป็นทีมที่มีเกมรุกดีที่สุดในศึกเซกุนด้านี้นะครับ โดยที่ 28 นัดเนี่ยกดไปแล้ว 44 ประตูนะครับ เรียกได้ว่าผลงานเกมรุกของอัลเมเรียดูดีเป็นอย่างมากนะครับ สวนทางกับฝั่งทีมเยือนอย่างฟูเอนลาบาดาที่ผลงานในฤดูกาลนี้เป็นทีมที่เสียประตูมากที่สุดในลีกเลยนะครับ ซึ่งฤดูกาลนี้แข่งไปแล้ว 28 นัดเสียไปถึง 54 ประตู เรียกได้ว่าเกมรับค่อนข้างจะอ่อนยวบเลยทีเดียวนะครับ เรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่เจ้าบ้านอัลเมเรียต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับ ดูทรงแล้วจากเรทราคานี้ผมยังมองว่าราคาน่าจะไหลไปถึง 1 ลูกด้วยซ้ำนะครับฉะนั้นครับเมื่อเทียบกันแล้วนะครับทั้งคุณภาพผู้เล่นจุดแข็งจุดอ่อนของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับทีมเจ้าบ้านอัลเมเรีย ได้เปรียบค่อนข้างมาก และผมเชื่อว่าในเกมวันนี้เจ้าบ้าน จะเก็บ 3 แต้มได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นต้องมาลุ้นกันหน่อยว่าเกมนี้จะกินเต็มหรือเปล่า คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอัลเมเรียลุ้นกินเต็มฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 4 นะครับ เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่นี้จะเป็นคู่ระหว่างนักบุญเซาแธมป์ตันเจอกับนกขมิ้นนอริชซิตี้นะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามเซนต์แมรี่สเตเดียมเตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านเซาแธมป์ตันอยู่อันดับที่ 10 นะครับ แข่งไปแล้ว 25 นัด ชนะ 7 เสมอ 11 แพ้ไป 7 เกม ยิงได้ 32 เสียไป 37 ประตู มีอยู่ 32 คะแนนครับ ส่วนนอริชอันดับที่ 20 ลังบวยของตารางแข่งไปแล้ว 25 นัด ชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ไป 16 เกม ยิงได้ 15 เสียไป 53 ประตู มีอยู่ 17 คะแนนครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันภายใต้การคุมทีมของลาฟฮาร์เทนฮุตเทนนะครับรายชื่อผู้เล่นบาดเจ็บวันนี้ก็จะมีอยู่ 3 รายก็จะประกอบไปด้วยเลียงโกอเล็กซ์มาคาที่แล้วก็นาธานเทล่านะครับหนึ่งรายที่กำลังเรียกความฟิตอยู่ก็จะเป็นโรมันเปรุตแล้วก็อีกหนึ่งรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นนาธานเลดมอนนะครับโดยวันนี้คาดว่าลาฟฮาร์เทนฮุตเทนจะวางระบบ 4-2-2-2 นะครับคู่กลางรุกวันนี้นะครับจะใช้อดัมอาร์มสตรองเล่นคู่กับโมเมดเอลยูนุซี่หน้าคู่วันนี้นะครับจะใช้เชอดัมจับคู่กับอาร์มันโดโบยาลงลาดตาข่ายคู่กันนะครับ ส่วนทีมเยือนนอริชนะครับภายใต้การคุมทีมของดีนสมิธ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 5 รายนะครับก็จะประกอบไปด้วยลูคัสลูปอดัมไอดาทิมคูจาคอบโซเลนเซนและก็แอนดิวโอโมบามิเนเล่นะครับโดยวันนี้นะครับคาดว่าดินสมิธจะวางระบบ 4-4-2 นะครับคู่ตรงกลางวันนี้นะครับจะใช้มาติอัสนอร์แมนจับคู่กับเคนนี่แม็กกรีนนะครับคู่หน้าวันนี้นะครับจะใช้ตีโมปุกกี้จับคู่กับโจชัวซาเจนนะครับ เรามาส่องฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับ เจ้าบ้านเซาแธมป์ตัน 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ 4 นัด เสมอ 5 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม เกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่เซาแธมป์ตันเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์2-0ครับ ส่วนฝั่งนอริชนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ 4 นัดเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 5 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่นอริชบุกไปแพ้ให้กับลิเวอร์พูลมาด้วยสกอร์3-1ครับ ผลงาน head to head นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันนะครับ เป็นฝั่งเซาแธมป์ตันครับ เก็บชัยชนะไปได้ 5 ครั้งเสมอกัน 2 ครั้ง แล้วก็เป็นฝั่งนอริชครับ เก็บชัยชนะไปได้ 3 ครั้งครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่มีผลงานบนตารางคะแนนและก็ฟอร์มการเล่นเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรนะครับเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันอยู่อันดับที่ 10 ฟอร์ม5นัดหลังสุดชนะไป 2 แล้วก็เสมอไป 3 เกม ซึ่ง 5 เกมหลังสุดเซาแธมป์ตันยังไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับเรียกได้ว่าผลงานของเซาก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับส่วนฝั่งนอริชอยู่อันดับที่ 20 เนี่ยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะไป 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 2 เกม โดยที่ 2 เกมหลังสุดนี้นอริชแพ้มา 2 เกมรวดเลยนะครับถ้าเทียบกันแล้วนะครับเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันมีฟอร์มการเล่นที่ดูดีและเหนือกว่า ยิ่งไปเจาะลึกนัดที่เซาเสมอนะครับมี 2 นัดที่เซาแธมป์ตันทำผลงานได้ดีคือนัดที่เสมอกับแมนยูมา 1-1 แล้วก็มีอีก 1 นัดที่เสมอกับแมนซิ 1-1 เรียกได้ว่าเซาแธมป์ตันการเจอกับทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ทั้ง2ทีมเซาแธมป์ตันสามารถยันเสมอได้ทั้ง 2 ทีมเลยซึ่งผู้เล่นตัวสำคัญหรือ key man ของทั้ง 2 ทีมนะครับเจ้าบ้านก็จะเป็นเจมส์วอร์ดเพาเชอดามแล้วก็อาร์มันโดโบย่านะครับที่ทั้ง 3 รายนะครับยิงไปแล้วคนละ 6 ประตูในฤดูกาลนี้นำดาวซัลโวร่วมกันเลยนะครับส่วนฝั่งนอริชนะครับผู้เล่นที่เป็นดาวซัลโวของทีมก็จะเป็นทิโมปุกกี้ที่ยิงไปแล้ว 6 ประตูเช่นเดียวกัน ตรงนี้ก็จะเป็นความแตกต่างนะครับคือเจ้าบ้านเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าจากการที่นักเตะหลายๆคนเนี่ยทำประตูได้มากนั่นบ่งบอกถึงเกมรุกของเซาท์แฮมป์ตันนะครับจะมีความหลากหลายมากกว่าทีมเยือนอย่างนอริชที่ต้องพึ่งพาอาศัยกองหน้าตัวเก่งอย่างติโมพุกกี้เพียงรายเดียวนะครับเรทราคาวันนี้นะครับเปิดมาที่ เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้ความได้เปรียบจะตกไปอยู่ที่ฝั่งเจ้าบ้านนะครับซึ่งเซาท์แฮมป์ตันกำลังมั่นใจจากเกมที่แล้วที่เซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันมาได้ 2-0 ก็ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับเจ้าถิ่นนะครับแต่ผมเชื่อว่า รูปเกมวันนี้นะครับจะเป็นเจ้าถิ่นเซาท์แฮมป์ตันเปิดเกมรุกบุกใส่ทีมเยือนอย่างแน่นอนและเชื่อว่าเกมรับที่หละหลวมของนอริชในวันนี้จะส่งผลให้เซาท์แฮมป์ตันคว้า 3 แต้มได้ฉะนั้นครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเซาท์แฮมป์ตันเฉือนชนะฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ 5 นะครับ เป็นศึกกัลโช่เซเรียอานะครับ เป็นคู่ระหว่างเจนัวครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอินเตอร์มิลานนะครับ คู่นี้จะเตะกันที่สนามลุยจิเฟเดริสนะครับ เตะกันในเวลาตี 3ตรงนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ เริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเจนัว รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 3 รายนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยมัตเทียบานีโดมินิโก คิสซิโตแล้วก็ซินโย ฟานฮุสเดนนะครับ โดยที่วันนี้อเล็กซานเดอร์ เบลซาชิน กุนซือของทีมจะวางระบบ 4-2-3-1 นะครับ 3 แนวรุกนะครับ วันนี้จะใช้นิโคโล โลเวล่า นาดิม อามิลี แล้วก็คาเลบ เอลคูบานนะครับ หน้าเป้าวันนี้จะใช้ศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างมัตเทียเดโทลงล่าตาข่ายแบบนี้ครับ ส่วนฝั่งงูใหญ่อินเตอร์มิลานภายใต้การคุมทีมของซิโมเน่ อินซากินะครับ รายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ 3 รายก็จะประกอบไปด้วยโรเบนโกเซน มัตอัสเบนซิโน แล้วก็กัวกินกอเรอานะครับ โดยที่วันนี้ครับอินซากิจะวางระบบ 3-5-2 นะครับ ตรงกลาง 3 คนก็จะมีฮาคานซันฮาโนกู นิโคโลบาเลล่า แล้วก็มาเซโลโบสวิตนะครับ แล้วก็หน้าคู่วันนี้นะครับจะใช้ลาตาโลมาติเนสจับคู่กับศูนย์หน้าตัวเก่าอย่างอเล็กซิสซานเชสลงลาดตะข่ายคู่กันนะครับ เรามาส่องฟอร์มการเล่นของทั้ง 2 ทีมนี้กันหน่อยนะครับ ผลงาน 10 นัดหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมนี้ลงเล่นนะครับเจ้าบ้านเจนัวนะครับ 10 เกมหลังสุดนี้ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับ เป็นการเสมอกันไป 7 ครั้ง แล้วก็แพ้ไป 3 เกมนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่เจนัวบุกไปเสมอกับ AC เวนิสมาได้ด้วยสกอร์1-1ครับ ส่วนฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับ 10 นัดหลังสุดในทุกรายการนะครับ เก็บชัยชนะไปได้ 3 นัดเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เกมล่าสุดเป็นเกมที่อินเตอร์เปิดบ้านแพ้ให้กับซัสโซโลมาได้ด้วยสกอร์2-0ครับ ผลงาน Head to Head นะครับ 10 นัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้เจอกันนะครับ เจนัวครับเก็บชัยชนะไปได้ 2 ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งอินเตอร์มิลานครับเก็บชัยชนะไปได้ 8 ครั้งครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนคู่นี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านเจนัวอยู่อันดับที่ 19 แข่งไปแล้ว 26 นัดชนะ 1 เสมอ 13 แพ้ไป 12 เกมยิงได้ 22 เสียไป 47 ประตูมีอยู่ 16 คะแนนครับ ส่วนฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับอยู่อันดับที่2เนี่ยแข่งไปแล้ว 25 นัดชนะ 16 เสมอ 6 แพ้ไป 3 เกมยิงได้ 55 เสียไป 22 ประตูมีอยู่ 54 คะแนนครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับทั้ง 2 ทีมนี้เป็นการเจอกันของทั้ง 2 ทีมที่มีผลงานบนตารางคะแนนที่ค่อนข้างจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เจ้าบ้านเจนัวเนี่ยอยู่อันดับที่ 19 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะฮะเสมอ 4 แล้วก็แพ้ไป 1 เกม โดยที่ 4 เกมหลังสุดนี้เป็นเจนัวนะครับเสมอมา 4 เกมรวดเลยนะครับผม ส่วนฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับอยู่อันดับที่ 2 ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดนะฮะชนะไป 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 เกม เรียกได้ว่าอินเตอร์มิลานในช่วง 5 นัดหลังสุดนี้เริ่มออกทะเลเริ่มมีอาการสะดุดบ้างแล้วนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วนะครับคู่นี้ทีมเยือนอย่างอินเตอร์มิลานมีคุณภาพผู้เล่นที่ดูดีกว่าเจนัวหลายขุมเลยนะครับ แต่อย่างที่บอกนะครับเป็นอินเตอร์มิลานนะครับที่ฟอร์มการเล่นในช่วงนี้รู้สึกว่าจะไว้ใจไม่ค่อยได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าเราไปมองย้อนดู นักเตะที่เป็น key man ของทั้ง 2 ทีมนี้นะครับ เจ้าบ้านเจนัวนะครับนักเตะที่เป็นดาวซัลโวของทีมตอนนี้ก็จะเป็นมัตเทียเดสโตศูนย์หน้าตัวเก่งวัย 30 ปีนะครับที่ลงเล่นไปแล้ว 18 นัดเนี่ยกดไปได้ 9 ประตูนะครับ ส่วนฝั่งอินเตอร์มิลานนะครับดาวซัลโวของทีมก็จะเป็นเลาตาโรมาร์ติเนสที่ยิงไปแล้ว 11 ประตูจากการลงเล่น 23 นัดนะครับรองลงมาก็จะเป็นเอดินเชโกที่ยิงไปแล้ว 10 ลูกนะครับก็ต้องบอกว่าคุณภาพผู้เล่นฝั่งอินเตอร์เนี่ยดูเหนือกว่าค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแต่ถ้าเรามาเจาะลึกดูดีๆนะครับทีมเจ้าบ้านอย่างเจนัวนะครับ4 เกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครก็จริงแต่ว่าเป็นการเสมอมา 4 นัดรวดเลยแล้วก็เป็นทีมจอมเสมออีก 1 ทีมนะครับฉะนั้นเกมนี้ต้องมาดูกันว่าอินเตอร์มิลานจะปิดจ็อบเจนัวได้หรือเปล่านะครับเรทราคาวันนี้เปิดมาที่อินเตอร์มิลานต่ออยู่ที่ลูกครึ่งนะครับจากเรทราคานี้นะครับผมมองว่าในเกมวันนี้ทางด้านอินเตอร์ที่เหนือกว่าค่อนข้างจะมากนะครับแต่ด้วยฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาอินเตอร์ฟอร์มดูไม่ดีเลยนะครับเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่แพ้กับซัสโซโลเป็นเกมที่ไม่ควรจะแพ้นะครับแต่กลับกลายว่าอินเตอร์หลุดฟอร์มแพ้ซัสโซโลไป 2-0 ฉะนั้นเกมวันนี้ผมเชื่อว่าอินเตอร์น่าจะยิงไม่ขาดฉะนั้นครับคู่นี้นะครับถ้าจะเลือกเชียร์นะครับผมยังมองว่าอินเตอร์วันนี้นะฮะเก็บ 3 แต้มได้ค่อนข้างแน่เนื่องจากอินเตอร์มิลานลงแข่งที่หลังเอซีมิลานแล้วก็ถ้าเอซีมิลานเก็บ 3 แต้มไปได้ความกดดันจะตกมาที่ฝั่งอินเตอร์แล้วก็ทำให้อินเตอร์อาจจะต้องเก็บ 3 แต้มให้ได้นะครับแต่ผมยังมองว่าในเกมวันนี้เชื่อว่าอินเตอร์จะมาเล่นประคองเพื่อคว้า 3 แต้มเท่านั้นในเกมวันนี้ ผมขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านเจนัวจะแพ้ไม่ขาดฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 คู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับถ้าหากท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไรมีทัศนะตรงไหนที่ไม่ตรงใจคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ผมพยายามคัดสรรมาให้ทุกท่านได้รับฟังกันเลยนะครับกับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ LINE นะครับ @jos88 ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์และก็ที่ QR Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ VVP กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ